สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมนะครับขออนุญาตนะครับ มาทำคลิปนะครับ ถ่ายรถกระบะตอนเดียวให้พี่น้องชมนะครับผม คันนี้เป็นรถปี สองพันเจ็ด นะครับ ตรงกับปี ห้าสิบ นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม รถได้เครื่องได้เกียร์ได้ช่วงล่างนะครับคันคันนี้แอร์เย็นฉ่ำ ขับดีแล้วก็ประหยัดมากนะครับผม อ่าเหมือนเครื่องไม่เคยแกะเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมรถสภาพดีมากนะครับ ตามที่ผมขับมานะครับผมผมว่าประหยัดนะ แล้วก็กำลัง speed การเหยียบ ผมว่าอัตราเร่งไม่มีกั้นนะครับผม อ่าเหยียบมันนะครับผมไม่มีกั้นเลยนะครับคันนี้ นะครับผ่านเลยถ้าถ้าถ้าโดยรวมนะครับก็คือว่าผ่าน นะครับ มาชมกันนะครับคันนี้มีกระบะแม็กไลเนอร์ให้ด้วยนะครับผม นะครับ <coughs> เป็นรถปี สองพันเจ็ด นะครับ ภายในจะประมาณนี้นะครับผม ครับคันนี้มีรีโมทด้วยนะครับผมกุญแจเป็นรีโมท คันนี้ ตัวนี้นะครับเป็น กุญแจรีโมทโอ้ นะครับอยู่กับ การชมนะฮะว่ารถสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ เดี๋ยวให้พี่น้องชมกันนะครับผม อันนี้นะครับผมพาพี่น้องชมนะฮะห้องเครื่องนะครับผม นี่เพจนะครับเดิมนะครับ เป็นความเดิมของตัวรถนะครับผม เครื่องดีมากนะครับคันนี้ผมบอกเลยเครื่องดีมากนะครับขับอีกยาวนะครับผม นะขับอีกยาวนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับผม <coughs> ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับคันนี้อ่าเพราะว่าอะไรผมว่ามันขับดีมากนะครับ คานหน้าอะไรเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ภาษีก็ประมาณเดือนพฤษภา วันที่ยี่สิบสองพฤษภาถึงจะขาดนะครับ อย่าลืมนะครับผมสนใจก็มาชมกันได้เครื่องดีมากรับประกันนะครับมาลดมาทดลองขับได้ที่บ้านผมนะครับผม นะมาทดลองขับได้ที่บ้านผมนะครับ รถสภาพดีนะครับพี่น้องครับ วันนี้ทำคลิปให้พี่น้องชมนะครับ ไม่มีหอนไม่มีอะไรนะเฟืองท้ายดีเกียร์ไม่มีหอนนะครับผมขับปกติ speed ดีเลยนะครับ ทดลองขับทางไกลมาแล้วประมาณสี่สิบกว่ากิโลนะครับผมหมายถึงว่าทดลองขับนะพี่น้องนะทดลองขับนะครับผม เอาไปใช้อีกยาวพี่น้องครับ มองหารถใช้ก็ด่วนเลยนะครับพี่น้องครับมาดูทดลองขับ ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ มองหารถใช้ก็มาได้นะครับผม เอกสารพร้อมนะครับคุณคันนี้ครับผมคู่มือพร้อมนะครับ อ่ะฝากกับพี่น้องไว้ก็แล้วกันนะครับผมหากต้องการรถมือสองไปใช้ในครอบครัวนะครับผมวิ่งเข้าสวนเข้าไร่ก็โทรมาก็แล้วกันนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องสตาร์ทฟังเครื่องยนต์นะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผม ติดแล้วนะครับ ทีเดียวชึ่งเลย เครื่องดีมากนะพี่น้องครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ อ่ะขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผม สนใจก็มองหารถใช้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกเด้อพี่น้องครับผม ครับดี เดี๋ยวพาพี่น้องทดลองขับ สักครู่นะครับพี่น้องครับ มาแล้วนะครับผม อันนี้ทดลองขับนะครับ เครื่องเกียร์นี้จบเลยนะฮะไม่มีหอนไม่มีอะไรเลยครับผมคันนี้ครับ สุดจัดนะครับผม ละเอียดฉ่ำนะ ทีมงานรถมือสองนะครับ ฝากไว้กับพี่น้องด้วยนะครับผม สนใจมองหารถใช้ก็ทักทายมาได้นะครับ กระทะผาด้วยนะตอนนี้ใช้งานยาว โอ้ สุดยอดนะพี่น้องครับ แรงดีนะพี่น้องครับ แอร์เย็นฉ่ำนะ ไว้เข้าสวนเข้าไร่นะครับสนใจยังไงก็โทรมาที่ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกนะครับ ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอารถไปเก็บก่อนนะพี่น้องครับผมเพราะว่ามัน อ่าตากแดดเนาะผมก็ไม่มีร่มที่ตรงนั้นก็ จอดรถหนังสองคันนะฮะ สนใจก็ทักทายมาได้ก็แล้วกันนะครับ มันไม่มีที่จอดนะครับผม